สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตีใหญ่ จากแดนมังกรพี่น้อง ใหญ่จริงๆLIUGONG พี่น้อง LIUGONG 936E LIUGONG LIUGONG บางคนก็อ่านว่าลองกองนะครับ จริงๆ LIUGONG ก็ อาจจะอ่านยากหน่อยนะครับเพราะว่า เป็นรถขุด สัญชาติ หรือว่ารถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่ ชื่ออาจจะอ่านยากนะครับ <laughs> LIUGONG 936E รถขุดขนาด36 ตันครึ่งครับตีไปเลย โอ้ ไม่เจอคุณปูแคท ดี 6D ครับ <laughs> มีแต่ระดับอาจารย์ทั้งนั้นครับ ลบก่อนลบก่อน งานขึ้นถนนใหม่ หรือว่างานปั้นถนน แกะกล่องมาสดๆร้อนๆครับ ถือว่ายังสดอยู่ รถขุดขนาด36 ตันครึ่ง หรือตีไป37ก็ได้ครับ ใหญ่แต่เร็วครับ บักเก็ตหรือว่าบุ้งกีนี่1.6 นะครับ 1.6 คิว <laughs> ปกติก็รีวิวทุกค่ายหรือว่ารถเล็กรถใหญ่ ก็ถือว่าใหญ่นะน้องใหญ่ จริง 936E นี่รหัสของเขา หมายเลขสวย LIUGONG 1.6 คิวครับ bucket หนามาก ใบแท็กนี่60 เซนครับ roller 9 ตัว carrier 2 ตัว boom arm นี่ยาวแต่ว่าก็บูมยาวน้องแต่ arm จะสั้นหน่อยครับรถใหญ่ ก็เหมาะสำหรับงานเหมืองครับนะ งานเหมืองแต่ว่างาน ดินก็ได้ครับงานดินได้เหมือนกัน ใช้เครื่องยนต์นี่คัมมินนะครับนะ คัมมิน QS L9 6 สูบ น่าจะ 6 สูบเทอร์โบ common rail นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำเกียร์ 4 ตัวนี้ก็อยู่ประมาณถ้ารีดม้านี่270 ตัวครับ ถือว่าม้าเยอะทีเดียว 270 ตัว เสริมครับเสริมถนนให้ได้ ความกว้างให้ได้ครับถึง8 เมตรนะ นี่เป็นการขึ้นถนนโดย กรมที่ดินนะครับนะ กรมที่ดิน บุรีรัมย์นะพี่น้อง จังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละ <laughs> จัดให้พี่น้องได้ชมกัน เครื่องยนต์คอมมิน6 สูบ QSL9 นะครับเกียร์ 4 270 ม้า 270 แรงม้าเลยพี่น้อง หรือว่า 270 HP วัดรอบเครื่องก็ 2,000 รอบต่อนาที ประกอบหรือว่าผลิตที่แดนแผ่นดินใหญ่ LIUGONG 920 ก็มีนะพี่น้อง รถเล็กรถใหญ่มีเหมือนกัน ผมชอบปุ้งกีครับ ทำได้สวยมาก ถือว่า ใหญ่ครับ นี่ขูดๆเอาลึกไม่ได้ <laughs> ตกแต่งให้ได้ ตาม ความกว้างของเขาตามสูตร บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในแล้วก็เสริมด้วย3แฉกนะครับ กรมที่ดินก็พัฒนา ถนนนะครับถนน ปีหนึ่งก็ทำประมาณ 6-7 เดือนทำจนถึงหน้าฝนแล้วครับ ขึ้นแต่ละครั้งก็20 กิโล30 กิโล40 กิโล หน้ากว้างประมาณ8 เมตรแล้วก็บดอัดตามสูตรนะวางท่อแล้วก็ใส่ลูกรังนะครับ เพื่อให้ชาวบ้าน ได้ใช้กันอย่างสะดวกสบาย ที่ตาบอดก็เข้าถึงนะครับ แล้วก็ ลูกหลานก็จะได้ขยาย หมายถึงว่ามาเปิดฟาร์มหรือว่ายกบ้านอยู่ตามทุ่งนาได้ครับ แล้วก็ อนาคตก็จะมีไฟฟ้าเข้ามาใช้นะครับ คือกระจาย กระจายประชากรหรือว่า อย่าอยู่แออัดในเมืองครับนะออกมาอยู่ข้างนอกได้ตามทุ่งนา บรรยากาศดีครับต้นไม้เยอะ ถนนกว้าง ก็ต้องใช้เครื่องจักรนะครับ สำหรับLIUGONG LIUGONG ก็ถือว่าไม่ค่อยได้เจอพี่น้องนะ บุรีรัมย์นี่มีไม่กี่คันนะครับLIUGONG นี่ก็ถือว่าเอาให้พี่น้องได้ชมกัน มาเจอยักษ์ใหญ่ โอ้ยใหญ่จริงๆ ยังมีใหญ่กว่านี้ครับรถขุด ขนาด50 ตัน อันนี้37เนาะเต็มที่37 ตัน แต่ถ้าในเมืองนี่500 ตันก็มีพี่น้อง นะครับ เวลาเดินก็จะมีเสียงออด เครื่องยนต์คอมมินปั๊มก็น่าจะคาวาซากินี่ครับ ไม่แน่ใจว่า K3 หรือ K5 ก็ปั๊มเขาต้องใหญ่อยู่แล้วLIUGONG ไม่ อ่านยากนะครับนะอ่านยากแต่ก็ต้อง ดูว่าอ่านว่ายังไงครับอ่านได้หลายอย่าง <laughs> หลอดไฟใช้ LED ครับมี LED 1 2 3 4 5 ครับนะ5 ดวงด้วยกัน โอ้ผมชอบแต่บุงกีนี่ 1.6 คิว ใหญ่ครับ เครื่องยนต์นี่กระหึ่มเลย ห้องเก๋งนี่กว้างขวางดี <laughs> คนขับนี่ แกขับได้สุดจัดเหมือนกันนะครับ ฝีมือ แต่ละคนฝีมือครับในการทำงานเป็นทีมสำหรับกรมที่ดิน นะครับ ที่ดินบุรีรัมย์เนี่ย จัดให้ครับLIUGONG ก็แรงกดนะครับแรงกดกดแข็งนี่233 กิโลนิวตันนะครับ ใบแท็กนั้น60ดูโครงสร้างนี่ ก็หล่อดีนะพี่น้องหล่อดีเหมือนกันครับ ส่วนราคาหรือว่าท่านใดสนใจก็ลองสอบถามครับ LIUGONG LIUGONG ทับเคส โอ้ นานๆก็ได้ดูรถขุดหลายๆค่ายครับนะเอาให้พี่น้องได้ชมกัน เป็นงานขึ้นถนนก็ ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ บดอัดแน่น แล้วก็โอ้ เห็น วอลโว่อยู่ฝั่งนู้นครับอีกคันหนึ่ง ตามไปดู เชื้อเพลิงนี้อัดได้ถึง400 ลิตรนะครับ จริงๆอยากจะเปิดเครื่องดูเหมือนกัน กับปั๊มนะครับตอนเย็นๆน่าจะเปิดได้อยู่ เมื่อกี้ได้ปลาไหลกับกบนะครับโอ้ปลาไหลตัวบักเอฟเลย ความยาวครับพี่น้องความยาวถ้ายืดสุดนี่11 เมตรนะ11 เมตร กว่า ความแต่ว่าความกว้างเนี่ยโอเค ความกว้างของรถเนี่ย 3.19 เมตรครับ ความสูงก็ 3.53 เมตรนะครับ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์มีให้ดูหลากหลาย สนใจLIUGONGก็จัดให้ โอ้ เจอตอพี่น้องเจอตอ กระบอกนั้นทำสีดำครับกระบอกไฮดรอลิก โอ้โต น่าจะเจอทองแท่งนะพี่น้องเจอตอครับ เอ้า เฮ้ย ทำไมตอได้ทับอยู่นี่ครับ เสะให้ดู อ่ะ13 นาทีครับ พูดไปพูดมาคอแห้งพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยครับนี่เอาคันใหญ่ให้พี่น้องได้ชมLIUGONG 936E 1.6 คิวครับขมิ้น6สูบ270 แรงม้าส่วนราคาก็ไม่แน่ใจพี่น้องโอ้ตัวนี้น่าจะ ราคาถ้าน่าจะอยู่ประมาณ5-6 ล้านนะครับ เหมาะสำหรับงานเหมือง งานโม่ครับจัดไป หรือว่างานขุดดินก็ได้ ต้องขอขอบคุณกรมที่ดินนะครับ ที่ให้ชาติ เจริญทรัพย์นั้นมารีวิว ดูถนนหนทางเดี๋ยวก็ลงลูกรังก็สวยกิ๊กเลยครับ รีบทำพี่น้องก่อนที่ว่าหน้าฝนจะมา ฝนมานี่ทำไม่ได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ